<laughs> เอาเอาไปลงเอาไปลง เอาไปลง ไปลงเป็นปะ นะครับ
อะไร ไม่เกี่ยว เดี๋ยวที่หลุด
ฟันแหลกครับฟันแหลกเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา
พูดได้ด้วย
จะได้มีเสียงไง
เอาเข้ามาดิอ่ะเข้ามาเข้ามาดิโอ้ไม่กล้าเอาเอาระเบิดระเบิดโอ้เอ้ยตาย
ออกกันหมดแล้วครับ แดกหนมต่อครับ
เอาครับขายโปรนี่นะครับถาวรครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ
โทรมาครับศูนย์แปดสอง
ติดต่อได้เลยครับมาจะร้อยเลยจะร้อย
หัวเหี้ย
ไม่กล้าเข้ามากันใหญ่กลัวกลัว เฮ้ยอะไรอะไรอะไรหนีไปไหนหนีไปไหนเฮ้อ ส่วนใหญ่ก็ติดต่อมาเลยครับพันไกลครับไม่หลุดครับมีหลายอย่างครับวิ่งไวก็มี เอาออกกันเลยครับแย่แย่แย่ ไม่น่าไม่น่า